สวัสดีครับโอมิสเปอร์อยู่กับผม I'm the doi นะครับ วันนี้เราก็จะไปงานแต่งของพี่ชายนะครับผมเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับผม นี่ก็ เตรียมไปกันแล้วนะครับผม นี่ หนุ่มๆของเรานะครับ ก็เตรียมไปกันนะครับสาวๆก็มีนะฮะ นี่ก็จะเป็น รถนะครับไปกันนี่ ก็จะไปหนึ่งคันนะครับผมวัยรุ่นนะครับผม นี่เตรียมพร้อมแล้วนะฮะ นี่ เราจะมาเซอร์ไพรส์กันนะครับผม เป็นไงบ้างครับอ๋อ นี่ โอเคครับ นะ เนี่ยเปิดช่องให้หน่อยครับเปิดช่องให้หน่อย
สวัสดีครับวันนี้พบกับ I'm the doi
โอเค ครับนี่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในงานนะครับผมนี่ บ๊ายบาย นี่คนหล่อ เอาไปกล้องหน่อยไปกล้องหน่อย นี่ คนในหมู่บ้านเรานะฮะ นี่ครับผม สาวน่ารักนะครับบ่าวก็หล่อด้วยนะครับทุกคนโอ้โห เดี๋ยวเราขึ้นบ้านกันนะครับผม
ประเทศไทยครับ
อร่อยไหมครับ นะครับผม
นั่นแหละ
เป็นไงบ้างสบายดีไหมครับพี่
โอชูเคล
เราเชอร์เคล
มีตังใช้
ตอนนี้ทำอะไรครับ
อันนี้ทำกับข้าวเตรียมกับข้าว
อ๋อ นี่ครับผม โอเค
ฝากช่องด้วยนะครับ I'm the doi นะครับ
อ๋อฝากช่องในอันเดอร์ดอยของครับ นี่นะครับกำลังเตรียมกับข้าวนะครับผม ระวังรถนะ นี่ครับ
Situ pasiba
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
พระเตเก เลปลาควีเนปลาฮอโคโพอาตาเดบา สากญอทุ
ชายหญิงทั้งสองนี้ ซึ่งมาเข้าพิธีสมรสหน้าพระแท่นบูชาของพระองค์ โปรดให้เขามีจิตใจมั่นคงในความรักต่อกัน ทั้งนี้อาศัยพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ร่วม
กญอสิตุปะตะเก ตาเตตาพลอ
พระวาจาของพระเจ้า ที่ได้มาร่วมกันเป็นสักขีพยานแห่งความรักและมาให้กำลังใจกับทั้งคู่ วันนี้จึงถือได้ว่าเป็นการเริ่มต้นการดำเนินชีวิตครอบครัว จงจำเอาไว้ว่า ครอบครัวที่สมบูรณ์แบบไปทุกเรื่อง ตัวเราเองก็ไม่สมบูรณ์แบบเช่นเดียวกัน เราต่างก็พยายามที่จะดำเนินชีวิตอย่างดี แต่มันก็ยังไม่วายที่จะมีเสียงบ่นซึ่งกันและกันเกิดขึ้น เราอาจจะเคยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งผิดหวังก็มี ฉะนั้นจึงไม่มีชีวิตคู่หรือชีวิตแต่งงานของใครก็แล้วแต่ดีไปหมดทุกเรื่อง ไม่มีครอบครัวใดดีไปหมดทุกอย่าง ถ้าปราศจากการรู้จักรักและให้อภัยกัน การให้อภัยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญควบคู่ไปกับการดำเนินชีวิตคู่ แต่มาโดยอิสระและเต็มใจเพื่อเข้าพิธีสมรสหรือ
ครับ
ท่านพร้อมที่จะดำเนินชีวิตสมรสเพื่อรักและให้เกียรติแก่กันจนตลอดชีวิตหรือ
ครับ
ท่านพร้อมที่จะรับบุตรจากพระเจ้าโดยความรักและให้การอบรมสั่งสอนบุตรนี้ตามกฎของพระคริสตเจ้าและของพระศาสนจักรหรือ
ครับ
ความสมัครใจที่ท่านทั้งสองได้แสดงต่อหน้าพระศาสนจักรนี้ ขอพระเจ้าทรงพระเมตตาทำนุบำรุงให้เข้มแข็ง และประทานพระพรแก่ท่านทั้งสองอย่างพระศาสนจักรของพระองค์ ซึ่งชื่อมัน นี่เป็นกายของเราที่จะมอบ ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้ว ขอท่านจง
Kami.
มีเวเนมาตุเล อาซีตุเลอาซีเลบาเอควี ตะคลุตาสีตุพาสุบา แต่จงอีเนตบา